ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Weekly Tournament นะครับผมของร้าน P'N การเกมนั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้จะเป็น Show Match นะฮะระหว่างอ่า clan Nova Grappler นะครับผมกับ Dark Irregular นะครับผมซึ่งผู้ได้รับหน้าที่ในการบรรยายครั้งนี้ผมผม P'N Frigid ฟูริดีครับผม
และผม P'N Frigid เพอร์เซนิกอีกเช่นเคยครับผม
โอเคครับก็สำหรับครั้งนี้ก็มาดูกันนะครับผมว่าฝ่ายไหนเป็นผู้ชนะกันนะฮะใน Show Match ครั้งนี้นะครับผมแล้วเปิดมาครับผมทางฝั่งที่เป็นฝ่ายบุกก่อนนะฮะ Dark Irregular ครับผม ride มาครับผมเป็น Valley Killer Tail นะครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ
เข้า turn ทางฝั่งของ Nova Grappler นะครับผมเข้า turn จั่วหนึ่งครับ และยังไงครับ turn นี้กำลังคิดอยู่นะครับ และ ride ออกมาเป็นกันทูเปอร์เครฟเทสนะครับผม จั่วหนึ่งแล้วก็หยิบ Quick Shield ครับผม และ vanguard วิ่งเลยครับ แปดพัน
No guard นะฮะ
และเช็คมาไม่มี trigger ครับผม
และ damage check ครับผมได้เป็น Critical Trigger ฮะ เข้า turn ทางฝั่งของ Dark Irregular ครับผมกำลังคิดเลยนะฮะเหมือนจะมีเอฟเฟกต์เกิดอยู่นะครับผม มีลังเลนะฮะมีลังเลช็อตนี้ เหมือนจะได้เล่นตัวที่มี skill อยู่นะฮะ ช็อตโลฟาร์ม soul ครับผมแล้ว ride มาครับผมเป็น Emblem Master นะครับผม เอฟเฟกต์นะผม van rear เมื่อลงสนามนะผมสามารถ counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดจากกองการ์ดนะผมหรือและ drop zone ไม่เกินสามใบฮะที่มีชื่อเหมือนกับ unit หนึ่งใบฮะซึ่งจังหวะนี้ก็มีแค่อ่า Emblem Master ใบเดียวครับผม เอาเข้า soul สามใบเลยฮะแล้วถ้าค้นหาจากกองการ์ดก็สับกองครับผม รีดแบบเน้นๆนะฮะแล้วก็บิดตีเลยฮะเก้าพันนะผม vanguard ฮะ
ทางฝั่ง Nova no guard ครับผม
และเช็คมาครับผมเป็น draw trigger ฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะแล้วผ่านเธอเลย
และเข้า turn ของทางฝั่ง Nova Grappler นะครับผมจั่วหนึ่งครับผม และ ride มาเป็น Fusing Striker ครับผม text ของ Fusing Striker นะครับผมเป็น auto ครับ ช่อง van และ rear เมื่อลงครับผมเปิด top ห้า หา God Hand ครับผม ถ้าหยิบการ์ดขึ้นมือต้องทิ้งมือหนึ่งใบด้วยนะครับ และจังหวะนี้ได้มาเป็น God Hand ครับผม เปิดหาเจอซะด้วย และเลือกทิ้งเป็น Quick Shield เลยครับผม จังหวะนี้ไม่ต้องกงต้องการกันแล้ว และ call ลงมาเป็น High Powered Riser Custom นะครับผม skill นะครับผม ลาก Battle Riser ออกจาก soul ครับลงในคอลัมน์เดียวกันครับผม แล้วตัวนี้มีเทคขู่ฮิตซะด้วย หรือว่าจะบุกกันตั้งแต่ turn นี้เลยเหรอครับเนี่ย
น่าจะกดดันทางฝั่งของ Dark Irregular พอสมควรฮะ
และลงมาเป็น Fusing Striker อีกตัวหนึ่งครับ เทคเดียวกันเลยครับผม เปิด top ห้า หา God Hand ครับผม โอ้โหแล้วมาอีกตัวแล้วด้วยครับผม เพิ่งจะหาไปเมื่อกี้มาอีกตัวแล้ว
ก็แทนตอนนี้เหลือๆเลยนะครับผม
เรียกกันว่า ride ตรงสายแน่นอนครับผม แล้วก็ text ของ Fusing Striker นะครับผม มีเทคบอกว่าถ้ายืนในช่อง van rear นะครับผม front trigger ที่ออกมาจากการ drive check จะบวก ห้าพัน ครับผม ตอนนี้มี สองตัวกลายเป็น front ใบละ สองหมื่น แล้วครับผม และ vanguard วิ่งเปิดเลยครับผม
No guard ฮะ
drive check มาไม่มี trigger ครับผม
และทางฝั่งของ Dark Irregular ฮะ damage check ฮะ heal trigger ฮะ ได้ heal ด้วยครับผม แล้วคราวนี้ไม่เข้าเลยฮะ rear guard ทั้งสองข้างฮะ แล้วก็เข้า turn ทางฝั่งของ Dark Irregular เลยครับผม แต่จังหวะนี้ฮะ ride มาครับผมเป็นอ่าบูฟาสนะครับผม แล้วก็ Imaginary Gift ครับผม Protect ทูนะฮะ ลงที่ช่อง rear guard ครับผม มาฮะเล่นมาสท่าแปลกซะด้วยฮะ มาดูกันฮะลีลาของ Dark Irregular คนนี้ฮะ ติดขัดนิดนึงขออภัยไปด้วยครับผม และ call มาเป็นสกิลบัสครับผม แล้วกดมาเป็นเอฟเฟกของบูฟาสครับผมทำการ counter blast หนึ่งใบฮะ ดูการ์ดทั้งหมดของกองการ์ดเรานะครับผมค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันไม่เกินสามใบฮะ แล้วนำแสดงการ์ดเหล่านั้นนะครับผม ถ้ามีการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันใน soul นะครับผมนำการ์ดที่แสดงหนึ่งใบขึ้นมือฮะ แล้วนำที่เหลือเข้าสู่ soul นะครับผม และนำมานะครับผมเป็นอ่าเวเลียนนะฮะ Killer Tail นะครับผม และ call มานะผมเป็นอ่าเวเลียน Killer Tail นะผม rest unit นี้ฮะนำการ์ดจาก damage zone เข้า soul นะผมแล้วนำการ์ดจาก top deck มาวางในสภาพคว่ำฮะแต่ว่าถ้าหากมีอ่าใน soul นะครับผมเป็น Killer Tail สามใบจะได้ counter charge แล้วก็ได้ stand unit นี้นั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าหงาย dam ฟรีกันเลยฮะสำหรับทางฝั่งของ Dark Irregular นะครับผม และเหมือนจะไหลสกิลบัสขึ้นมานะฮะดูกันนะว่าจะกดเอฟเฟกของสกิลบัสหรือเปล่าคำนวณก่อนฮะ แล้วกดเอฟเฟกของสกิลบัสเลยนะครับผมทำการ counter blast หนึ่งฮะนำ unit นี้เข้า soul ฮะดูอ่าการ์ดเจ็ดใบจากบนสุดของกองนะครับผมแสดงเกรดสามไม่เกินสองใบฮะขึ้นมือครับผมนำหนึ่งใบฮะเข้า soul และอีกหนึ่งใบขึ้นมือฮะแล้วเจอสองใบเลยครับผมจากเอฟเฟกของสกิลบัสฮะเปิดเจอสองใบฮะเป็น Number of Terror กับ Blue Fast ครับผมเอา Number of Terror เข้า soul ฮะเออขึ้นมือฮะขออภัยแล้ว Blue Fast เข้า soul ครับผมน่าจะเอา Number of Terror มาเป็นตัวตีนะครับผมแล้ว call เป็น No Life King นะครับผมแล้วก็ Number of Terror ครับผมเอฟเฟกของ Number of Terror ครับเมื่อลงสนามครับผมถ้าใน soul มี สิบ ใบหรือมากกว่าฮะจะได้ได้รับ หมื่น power นะครับผมแล้วก็ หมื่น shield จนจบ turn นะครับผมและเอา rear guard บิดมาก่อนเลยครับ หมื่นสองพัน ฮะและตีตัดเสร็จก่อนครับผม ขอ ห้าพัน ฮะ ดูกันฮะทางฝั่ง Nova Grappler ฮะ ปล่อยไปเลยนะครับผม และฝั่ง Dark Irregular ครับผมเอา Number of Terror บิดตีครับผมทำการสูบ rear guard หนึ่งใบเข้า soul ฮะจั่วการ์ดสองใบครับผมตีมาฮะ อ่าสองหมื่นเจ็ดพันครับผม
ทางฝั่ง Nova Take ครับผมไม่มี trigger ครับ
แต่เอา vanguard บิดตีครับผมเอฟเฟกของบูฟาสฮะเมื่อโจมตีครับผมถ้าใน soul มีเกรดสามสองใบฮะหรือมากกว่าครับผมทำการ retire rear guard คู่แข่งฮะบวกพลังและบวก critical ครับผมเป็นสองหมื่นเจ็ดพันฮะสองคีย์ครับผม
ครับโนวาให้มาเป็น พี จี ครับผม
นะ drive check ครับผม no trigger ฮะผ่าน turn เลยครับผม
เข้า turn ทางฝั่งของ Nova Grappler ครับผม ride มาเป็น God Hand Dragon ครับผมแน่นอนครับตรงสายหามาเรียบร้อย เล่นเป็น Imaginary Gift Accel ทู นะครับผมจั่วหนึ่งใบ และ call ลงเป็น Fusing Striker แล้วก็สัตว์เทวะ Illuminal Dragon ครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวตีครับผม แล้วก็ Fusing ก็ลงมาบวกพลังของ front trigger อีกเช่นเคยครับผม และ call ลงเป็นคิกคิกไทฟูนะครับ ตัวทำ wave skill ของคิกไทฟูนะครับ เมื่อลงช่อง van นะครับ หรือช่อง rear guard circle ที่เพิ่มขึ้นมาครับผม สามารถจิ้ม unit หนึ่งใบบวก ห้าพัน ได้ครับผม และจิ้มให้ตัวเองเลยครับผม ก็เรียกได้ว่าปูแถวหน้ามาเต็มที่เตรียมบุกกันเต็มข้อเลยครับ turn นี้ และ vanguard โจมตีครับผม skill ของก็แทนครับผมเมื่อตีครับผม counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ได้บวกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไท van อีกฝั่งเป็นเกรดสาม turn นี้บวก critical ด้วยครับผม เป็นหนึ่งหมื่นสองพัน สามได้สอง critical ครับผม ตอนนี้เช็ค front อยู่ที่ใบละ สองหมื่นห้าพัน ครับผม
และให้มาเป็น พี จี เลยครับผม รอ พี จี ฮะ ก็เลือกทิ้งมือเรียบร้อยครับผม
และ first check ครับผมไม่มี trigger second check front trigger ครับผมมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน และ double front ครับผม แถวหน้าบวกไปทั้งสิ้น ห้าหมื่น ครับผม
เต็ม
พลังแรงกันแบบเต็มข้อเลยทีเดียวครับผม
เต็มคาราเบลฮะ จังหวะนี้ฮะ
ถึงขั้นถามพลังกันเลยครับ หนักแน่นอน และ Fusing Striker ครับวิ่งเลยครับผม หกหมื่นห้าพัน ครับผม
และ damage check ครับผมเป็น draw trigger ฮะ บวก power ให้ van ฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
skill ของ Luminol นะครับ เมื่อเห็น unit ตีฮิตบวกไปอีก หมื่นห้าพัน ครับผมกลายเป็นเลนนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับผม
และ damage check ครับผมเป็น draw trigger อีกครั้งหนึ่งฮะ double draw ครับผม บวกไปสองหมื่นฮะ
และเอาคิคิกไทฟูนตีครับผม หกหมื่นเก้าพัน counter blast หนึ่งจับอิลูมินอลลุกขึ้นมาอีกรอบ
damage check ฮะ no trigger ครับผม
และอิลูมินอลวิ่งซ้ำครับผม
damage check ก็ no trigger อีกฮะ ไปอยู่ที่ห้า dam แล้วครับผม เอา turn ทางฝั่งของ Dark Irregular ฮะ ตอนนี้blast เหลือๆเลยฮะ และ นี่ก็เช็ค soul กันก่อนฮะ turn นี้น่าจะ เล่นได้แบบ เต็มอัตราเลยฮะ blast เหลือขนาดนี้ เช็คมือเช็ค soul ครับผม ดูของเล่นฮะว่า turn นี้จะบุกได้ขนาดไหนฮะ ทางฝั่งของ Dark Irregular ฮะ ปล่อยต่อไม่น่าไหวแล้วนะครับผม เจอทางฝั่งของ Nova Grappler นี่ บุกค่อนข้างหนักเลย นะครับผม น่าจะต้องปิด turn นี้แล้วนะฮะ มีการลืม stand ด้วยเล็กน้อยฮะ เช็คของกันก่อนฮะ ดูตรวจสภาพ deck แล้ว ride มาครับผมเป็น No Life King ฮะ เมื่อลงสนามครับ soul charge หนึ่งฮะ แล้วได้รับ power บวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul ฮะ จนจบ turn ครับผม นี่ก็นับ soul โชว์ไปอีกหนึ่งรอบครับผม ให้มาบวกพลังฮะ ก็ตอนนี้ No Life King น่าจะตีออกมา สี่หมื่น นะครับผม จังหวะนี้ฮะ call มาครับผมเป็นบูฟาสนะครับผม แล้วก็ทับมาเลยครับผม call โรเดียทับไปเลยฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Valiant Killer Tail ครับผมทำการ rest unit นี้ฮะ แล้วก็นำการ์ดที่อยู่ใน drop เข้า soul ฮะ เรียกว่าเติมเกียร์สามเข้าไปครับผม แล้วก็ call มาเป็น Hard Leg ครับผม skill ของ Hard Leg ครับผมเมื่อลงสนามนะครับผมถ้าหากว่าการ์ดใน soul ครับผมมีชื่อกันเหมือนกันนะฮะสามใบหรือมากกว่านะฮะเป็นจำนวนสามชื่อฮะแตกต่างกันนะฮะจนจบ turn นี้ฮะคู่แข่งจะต้อง call การ์ดนะผมสามใบฮะถึงจะ call ได้นะครับผม
เรียกว่าขอมือกันหนักกันเลยทีเดียวครับผม
ใช่ฮะ แล้วลอม call มาครับผมเป็นเดลโวลนะครับผม ช่อง rear guard ฮะ เอามา boost นะครับผม ก็คำนวณแป๊บหนึ่งเลยฮะ ว่าน่าจะคำนวณขาบุกแล้วนะฮะ ว่าจะตียังไงฮะ และเอาส่วนของ number of terror นะผมตีก่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฮะ ขอมือสามใบครับผม ดูกันฮะ จังหวะนี้ จะการ์ดไหมฮะ จะ intercept มีการถามเช็ค soul กันเกิดขึ้นนะครับผม
และช็อตนี้ปล่อยไปเลยครับผมไม่มี trigger ครับผม
แล้วก็เอา van หวดเลยครับผม สี่หมื่น ครับผม แล้วก็เช็คมาฮะ เป็น Critical Trigger ฮะ โยนข้างครับผม Power ข้างฮะ Critical ที่ Vanguard ครับผม แล้วก็ Heal Trigger ครับผม โยนไปที่ข้างครับผม ได้ heal ด้วยครับผม
จังหวะนี้เรียกกันได้ว่าจุกๆครับผมสอง damage และ damage check เป็น front trigger และไม่มี trigger ครับผม
แล้วก็เป็น skill ของ No Life King ครับผม ทำการสูบ rear guard สามใบฮะ พร้อมกับมือหนึ่งใบครับผม ทำการเอาเกรดสามที่อยู่ใน soul มา ride ทับอีกหนึ่งรอบฮะ นี่ก็เลือกใบที่จะสูบเข้านะครับผม สำหรับทางฝั่งของ Dark Irregular ฮะ manage มือเล็กน้อยครับผม ช็อตนี้ต้องคิดแบบละเอียดเล็กน้อยฮะ ต้องปิด turn นี้แล้วฮะสำหรับทางฝั่งของ Dark Irregular ฮะ และสูบไปเลยครับผม มาดูกันฮะว่าจะเลือก ride เป็นอะไรฮะ เข้าไปเลือก ride มาฮะ เป็น No Life King ครับผม คราวนี้พลังไปอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ฮะ สอง critical ครับผม แล้วยังขอมือสามใบอีกด้วยฮะ บอกได้เลยฮะว่า บุกขานี้น่าจะจุกๆฮะ เน้นๆนะครับผม แล้วเอา van หวดเลยฮะ ห้าหมื่นสองพัน ฮะ สอง critical ครับผม
ช็อตนี้มีถึงขั้นถามพลังด้านข้างกันเลยทีเดียวครับผม
ต้องเตรียมการ์ดไว้นิดนึงฮะ เอาตัวรอดนะครับผม เพราะยังไงรับ van ไม่ได้อยู่แล้วฮะ สองคีย์ครับผม อาจจะไปลุ้นลาดฮิวนะฮะ โอ้แล้วตรงนี้กำกาดมาแน่นๆเลยฮะทางฝั่งโนวาครับผม ขอขั้นต่ำสามใบนะฮะ
ให้มาแล้วครับ front สองใบกำลังคิดอยู่ครับอะไรอีกหนึ่งใบจะตามมา แล้วมาเป็น heal trigger นะครับผมรวมเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน สองได้เข้าครับผม
ก็เช็คมาครับผมเป็น critical trigger ครับผมให้โยนพลังข้างฮะแล้วก็ no trigger ครับผม ก็เอา rear guard บิตีครับหกหมื่นแปดพันสองคีย์ครับผม
และทางฝั่งโนวา take ไปครับเป็น no trigger และ front trigger ครับผมมือมีแค่สองใบการไม่ได้ครับผม
และสำหรับใครนะผมที่อยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับงานแข่ง Cardfight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมก็สามารถติดตามที่หน้าเพจของพวกเราได้ที่เพจ P'N Frigid นั่นเองนะผมทางเราจะมี replay การแข่งขันรอบชิงประจำสัปดาห์นะครับผม vlog งานแข่งใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Vanguard format ภาษาไทยให้นะครับผมและก็สามารถติดตามข่าวสารงานแข่งประจำสัปดาห์ได้ที่หน้าเพจ พี เอ็น Card Game ได้เลยนะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม